สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ก็ห่างหายไปนานทั้งตัวของผมเองแล้วก็คลิปภายในช่องส่วนเรื่องที่หายไปนานหรือสาเหตุที่หายไปนานเนี่ยเขาไปจัดการกับธุระส่วนตัวจนตอนนี้สามารถแบ่งเวลามาให้กับช่องตรงนี้ได้โดยการกลับมาเนี่ยผมได้เลือกเกม Zenless Zone Zero มานั่นเองแต่ว่าผมจะไม่ได้มาพูดถึงตัวของเนื้อเรื่องหลักผมจะหยิบยกส่วนหนึ่งของเรื่องราวภายในเกมมาเล่าให้กับผู้คนฟังนะครับผมเรื่องราวใน Hollow Zero เรื่องราวของเราตัวประกอบที่ไม่ใช่ตัวละครหลักเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นเช่นไรจะจบลงด้วยความสุขจบลงด้วยความเศร้าจบลงด้วยน้ำตาหรือจบลงด้วยการจากลาก็เชิญรับชมเนื้อหาภายในคลิปหลังจากนี้ได้เลย
Warning, warning, a hollow disaster has struck.
เรื่องราวแรกมีชื่อว่าธนาคาร Hollow นะครับผมเป็นเรื่องราวของโจร2คนที่ใช้จังหวะช่วงชุลมุนจากภัยพิบัติ Hollow ในขณะที่คนอื่นเลือกที่จะหนีตายกัน2โจรกลับคิดตรงกันข้ามเขาเลือกที่จะเข้าไปปล้นเงินในธนาคารแน่นอนว่าอัตราความสำเร็จอยู่ที่ 100% แต่อัตราการอยู่รอดนั้นสวนทางร่างกายทั้งสองคนไม่ได้แข็งแรงพอจะทนทานการกัดกร่อนจนหอบทั้งเงินทั้งร่างกายออกมาเมื่อถึงช่วงเวลาสุดท้ายในสวนส่วนหนึ่งของ Hollow สองโจรได้เปิดอกคุยกันว่าแต่ละคนจะเอาเงินไปทำอะไรโจรคนที่หนึ่งครับผมมีความคิดที่เรียบง่ายเขาก็แค่อยากได้เงินอยากจะรวยอยากใช้เงินตรงนี้มีสาวๆล้อมรอบพร้อมเปย์แต่โจรคนที่สองเขามีเป้าหมายที่แตกต่างเขาอยากได้เงินตรงนี้ไปรักษาน้องสาวที่ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลเมื่อบทสนทนานี้จบลงคำขอสุดท้ายที่สองคนพูดให้กันหากมีใครกลายเป็น Ethereal ให้คนที่ยังมีสติจบชีวิตอีกคนเสียเป็นอันจบเรื่องราวบทที่หนึ่งนั่นเอง
I'm thinking, if I turn into an ethereal first, just put me out of my misery. Turning into an ethereal sounds gross. I don't want to dribble and wander around going, ugh, ugh.
ในส่วนของหลักฐานเพิ่มเติมเราสามารถยืนยันได้ว่าเรื่องราวของโจรที่2เนี่ยเป็นความจริงนะครับผมในโทรศัพท์ที่เรากู้คืนมาได้ใน Hollow จะมีข้อความที่เขียนเอาไว้แต่ไม่สามารถส่งไปถึงให้น้องสาวได้นั่นเอง
Are you sure you're okay?
Yeah, I'm Parker now. Use the right name. Besides, we're here now, so don't tell me you're bailing on us now.
เรื่องราวถัดมามีชื่อว่าตั๋วนำโชคนะครับผมมันไม่ใช่ลอตเตอรี่ที่เราสามารถซื้อได้ตามท้องตลาดแต่มันคืออะไรกันนะเริ่มต้นโดยชายคนหนึ่งที่กำลังปลอมเอกสารเพื่อเข้าไปใน Hollow Zero ต้องบอกก่อนว่าตัวของ Hollow Zero เนี่ยมันเป็นสถานที่ที่มีความอันตรายสูงมากแต่มันก็มีหลายๆอย่างที่คนต้องการทั้งในเชิงของงานวิจัยทรัพย์สินหรืออะไรก็ตามข้างในนั้นย่อมมีมูลค่าดังนั้นเขาเลยหัวใส แทนที่จะลงทะเบียนตามระเบียบการ หรืออาจจะเคยลงทะเบียนเอาไว้ แต่ว่าไม่ผ่านอะไรก็ตามแต่นะครับ เขาเลยเลือกใช้วิธีนี้ ในตอนแรกระบบตรวจสอบขึ้นว่า error แต่ว่าสุดท้ายตัวของเขาก็ยังสามารถลักลอบเข้าไปได้อยู่ดี หารู้ไหมว่านั่นเป็นหนึ่งในวิธีการจัดการกลุ่มคนที่ปลอมเอกสารในเมื่อมีกฎแล้วคุณไม่ยอมทำตาม คุณอยากได้ของ คุณอยากได้เงิน เมื่อคุณตายก็จะไม่มีการชดเชยอะไรทั้งสิ้น อันเป็นเหตุว่าคุณใช้ชื่อปลอมเข้าไปไง ดังนั้นมันไม่มีอยู่ในทะเบียนอยู่แล้ว นอกจากจะลดประชากรที่โง่เขลาเบาปัญญา ยังจะได้ข้อมูลข้างในเพิ่มเติมโดยที่ไม่ต้องเสียอะไร
Remind everyone, when similar cases crop up, it's okay to turn a blind eye. There's no need to report such cases to me in the future.
Is it really okay to let so many unofficial investigators in? Especially when they look like Hollow Raiders?
What's the issue? It doesn't matter who they are, so long as we can get some valuable information out of it. <laughs> Besides, those Hollow Raiders went in on their own. They've saved us loads on protective gear and supplies.
ในส่วนของตอนเนี่ยผมว่ามันแอบจิกกัดในเรื่องของระบบจริงๆนะ คือทั้งระบบทั้งความคิดคือห้ามก็ไม่ฟังก็ปล่อยให้ไปเผชิญโลกหน้า เจ้าหน้าที่ก็ไม่สนใจจะห้ามจะพยายามอะไรทั้งนั้น ผนวกกับ setting ของเกม Zenless Zone Zero เนี่ยมันเป็นเกมหลัง Apocalypse ดังนั้นมันมีเรื่องทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดการที่ประชากรลดลงมันอาจจะดีกว่าก็ได้ ในส่วนตรงนี้ก็ให้คุณผู้ชมไปคิดกันต่อเองเนาะว่าจะมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้
Are the numbers still going up?
It's risen 12.8% in the last 3 hours, sir. If it keeps climbing at this pace, it should reach the Zenless limit in about 36 hours.
จริงๆในเกมอ่ะเขาใช้ชื่อเรื่องนี้ว่าเครื่องวัดนะครับผม แต่ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็นรุ่นพี่รุ่นน้อง และน่าจะเป็นตอนที่ผมชอบที่สุดแล้ว เพราะอะไรเราลองมาฟังกันนะครับ บันทึกเสียงอันแรกเป็นของกลุ่มผู้สั่งการที่กำลังเครียดจากสถานการณ์ของ Hollow Zero กลุ่มผู้สั่งการเนี่ยได้รับคำสั่งให้ส่งทีมเข้าไปเพื่อชะลอการขยายตัวของมัน โดยปกติเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาเครียดหรืออะไรก็ตามแต่นะครับในเชิงของผู้สั่งการ แต่ว่าอุปกรณ์ที่มีในตอนนี้มันพร้อมใช้สำหรับแค่หนึ่งทีม จึงเกิดปากเสียงกันระหว่างคนรายงานสถานการณ์กับคนสั่งการ คนรายงานประเมินว่าการส่งไปในตอนเนี่ยมันไม่ต่างจากการส่งไปตายเลย เพราะว่ามันส่งไปแค่ทีมเดียวยังไงมันก็ยื้ออะไรไปไม่ได้อยู่แล้ว ทางคนสั่งการอันนี้ผมขอตีความนะผมว่ามันตีความได้2ทางจากน้ำเสียงที่ผมฟังนะหนึ่งคือมันจำเป็นต้องส่งไปจริงๆ เพื่อชะลอการขยายตามรายงานที่แจ้งมากับ2ส่งไปโดยไม่คิดอะไร แทนที่จะรอกำลังเสริม อันนี้ก็คือมันเราไม่รู้เลยว่ามันคิดเห็นยังไง แต่ความจริงไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผมตามที่ผมพูดไป สุดท้ายทางกลุ่มสั่งการก็ได้เลือกกลุ่มกลุ่มหนึ่งเอาไว้แล้วนะครับกลุ่มที่ทำหน้าที่นี้พร้อมให้กระสุนแถมเพิ่มไปอีกหนึ่งนัดเพื่ออะไรก็ คุณผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับผม
Hey, Zero, go to training room A3 and get me an energy drink, would ya?
Cammy, are you all pulling another prank?
<laughs> Of course not. We're not the annoying types who'd pick on newcomers.
บันทึกเสียงอันที่2เนี่ยกลุ่มที่ได้รับคำสั่งมามีเด็กใหม่ประจำกลุ่มมักจะโดนรุ่นพี่แกล้งเป็นประจำแต่ครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะโดนแกล้งแล้วละมั้งทางรุ่นพี่บอกให้รุ่นน้องไปซื้อเครื่องดื่มมานะครับผมตอนแรกตัวรุ่นน้องก็กล้าๆกลัวๆว่าจะโดนแกล้งอีกแล้วจะโดนไหมไหนอีกแล้วแต่ในเมื่อเป็นคำสั่งจากรุ่นพี่เขาก็ยอมทำแต่โดยดีเมื่อรุ่นน้องเดินจากไปนะครับกลุ่มรุ่นพี่ได้เก็บกระเป๋าเตรียมอุปกรณ์พร้อมเดินทางสำหรับป้ายสุดท้ายของเขาพวกเขารู้กันดีอยู่ว่าภารกิจนี้ยังไงก็ไม่มีโอกาสรอดกลับมาแต่จะให้เด็กอย่างรุ่นน้องมาหมดอนาคตไปด้วยกันพวกเขาก็รู้สึกว่าทำใจไม่ได้ในส่วนของตรงนี้เมื่อรุ่นน้องกลับมาเขาก็ยังกลัวๆกล้าๆว่าเอ้ยจะโดนรุ่นพี่แกล้งไหมไหนนะครับผมตามภาษาที่เคยโดนแกล้งมาแต่มันเงียบมันนานผิดปกติเกินไปจนรุ่นน้องต้องพูดชื่อรุ่นพี่ออกมาผมตะโกนออกไปว่ามีใครอยู่หรือเปล่าก็ไม่มีใครโผล่มาแม้แต่คนเดียวเมื่อผ่านไปสักพักหนึ่งครับผมมีคนจากเบื้องบนเห็นว่ามีคนที่ยังตกหล่นอยู่ก็คือตัวของรุ่นน้องรุ่นน้องเขาเลยได้ถามคนที่เดินเข้ามานะผมว่าเอาแล้วกลุ่มรุ่นพี่หายไปไหนนอกจากที่รุ่นน้องจะไม่ได้คำตอบกลับมาแล้วเนี่ยยังถูกบังคับให้ย้ายไปยังกลุ่มอื่นๆเป็นอันจบเรื่องราวของรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ
Okay, you can come out now. Don't bother hiding. Trying to spook me. I'm not getting scared today. Barty? Marlos. Terry?
Who are you?
Huh.
What are you looking for?
Reporting, sir. I'm Zero, reserve member of the Wade Squad.
A reserve of Wade Squad?
Yes, sir.
Go back to the dorms and pack your things. You're being transferred to a new squad tomorrow.
But I've been training as a reserve for Wade Squad. I promised the team I would stay once I turned 18 and passed the assessment.
Wade Squad has gone on a mission. They'll be gone for some time.
But then I could...
Enough questions, recruit. Pack your bags and report to your new squad tomorrow.
Darla! This is the first time I've ever seen a real ethereal! Stop shaking the bike so much! I should have never believed your nonsense about going into a hollow! It's not like I'm the one who made up the rumor, and you believed it too. Slow down! I'm gonna fall off!
หลังจากที่เราผ่านเรื่องเครียดต่างๆมาเยอะแล้วเรื่องนี้จะค่อนข้างมีความสบายจริงๆก็คือเป็นเนื้อหาที่สบายอยู่เรื่องราวที่ชื่อว่าผ่านค่ำคืนใน Hollow นะครับเรื่องราวของสองสาวนักปั่นจำเป็นและจักรยานคู่ใจที่กำลังปั่นด้วยความเร็วเท่าที่มนุษย์จะทำได้เนาะเพื่อหนีจาก Hollow แต่ก่อนเลยพวกเธอมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเราต้องย้อนไปก่อนว่าพวกเธอสองคนเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าหญิงสาวสองคนเนี่ยได้ยินเรื่องราวของประตูมิติใน Hollow ที่ส่งเรากลับไปยังอดีตมันก็ดูน่าสนใจเนาะสำหรับเด็กในวัยนั้นหรือว่าสำหรับคนที่ยังเรียนอยู่จริงๆมันก็อันตรายแหละถ้าทั้งสองคนมองว่ามันเป็นแค่เรื่องราวตลกๆเรื่องราวเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแต่ว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเธอยังคงเศร้าจากการจากไปของสัตว์เลี้ยงของเธอนะครับผมตัวของน้องหมานั่นเอง หลังจากที่ได้ยินเรื่องเนี่ยเธอก็เลยอยากจะลองไปดูว่าเอ้ยมันมีจริงไหมอยากจะย้อนกลับไปยังอดีตกลับไปยังช่วงที่น้องหมาของเธอยังมีชีวิตนะครับผมเพื่อนที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ด้วยความที่อดสงสัยไม่ได้ก็เลยตามมาด้วยนั่นเอง จนเกิดเหตุการณ์ในตอนแรกก็คือปั่นหนีตาย Ethereal นะครับผมยังโชคดีที่ว่าตอนสุดท้ายมีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือทันและส่งตัวทั้งสองคนกลับโรงเรียนพร้อมกับใบสั่งเตือนยกใหญ่ให้กับโรงเรียนนั่นเอง
I don't think I actually applied to be in this program.
The head of research, who's in charge of new observation point establishment within Hollow Zero, applied for an assistant. You were the only one not currently involved in a project at the moment.
I'm still working on some thesis projects.
As far as I know, your project supervisor is unwilling to review your thesis again. He submitted a retirement application at the young age of 72, so you currently have no projects.
เรื่องราวของศูนย์หลบภัยนะครับผมโดยนักวิจัยที่ชื่อว่าดีแลนยังคงติดปัญหาเรื่องบทจบวิทยานิพนธ์เขียนยังไงก็ไม่จบเขียนยังไงก็ไม่ผ่านนะครับจนเพื่อนที่ผ่านมาเห็นก็อดแซวไม่ได้นะครับผมเพราะขนาดอาจารย์ที่ดูแลตัวของดีแลนเนี่ยก็ยังทนไม่ไหวถึงกับขอบายจากการเป็นอาจารย์ไปก่อนแล้วนะครับแน่นอนว่าในเมื่อตอนนี้ดีแลนทั้งว่างและก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยถูกโยกให้ไปช่วยเหลือศาสตราจารย์จอยส์นะครับทางเขาก็ทำอะไรไม่ได้ในเมื่อคำสั่งสั่งมาก็ต้องทำไปอย่างตามระเบียบนั่นเองต้องบอกว่าหลังจากที่ดีแลนไปทำงานกับจอยเนี่ยเขาทำงานได้ดีขึ้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของจอยเนี่ยสอนแบบมีวาทศิลป์ยึดหลักความเป็นจริง หรืออะไรก็ตามที่ทำให้ตัวของดีแลนอาจจะรู้สึกผ่อนคลายและทำงานได้ดีขึ้นนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งวันที่ Ethereal บุกเข้ามาทั้งของคนจำเป็นต้องหนีออกจาก Hollow ส่วนงานวิจัยต่างๆก็ทิ้งไว้ตรงนั้นก่อนแล้วค่อยส่งหน่วยเก็บกู้มาเก็บข้อมูลทีหลัง
Our observation station reached an all-time high for ether activity today, but Miss Joyce is not willing to abandon it. My research is just picking up too, so I hope there won't be any changes for now. With the observation station being attacked by several ethereals today, we've been evacuated out of Hollow Zero.
My data? Oh, I put my heart and soul into it.
Our research data was left back at the observation station because we were evacuated in such a hurry. Hopefully we can go back and retrieve it all tomorrow.
Really? Can we really go back and retrieve all the data tomorrow?
I said hopefully. Please don't get the wrong idea, Miss Joyce.
แน่นอนว่าหลังจากจบงานทุกอย่างเนี่ยจอยดูปลาบปลื้มการกระทำของดีแลนนะก็จริงๆเหมือนเธอได้คนดูแลมาเพิ่มเลย ไม่ต่างจากนักเขียนชื่อดังหรือนักวาดชื่อดังที่ขาดผู้ช่วยในชีวิตประจำวันไม่ได้เนาะทำทุกอย่างตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเนี่ยจอยเลยเขียนเอกสารส่งมอบให้กับสถาบันระดับแนวหน้าอย่างไวท์สตาร์ให้ช่วยพิจารณาดีแลนเป็นการตอบแทนนั่นเอง
There's a monster! There's a monster ahead!
A monster? There are only ethereals in the Hollow. How could there be any monsters?
I don't know, but I've never seen an ethereal that huge. It doesn't even look like one.
ตรงนี้จะเป็นบันทึกเสียงเรื่องราวความน่ากลัวของสิ่งมีชีวิต Ethereal นะครับผมว่าเรายังรู้จักพวกมันน้อยเกินไป เรารู้จัก Ethereal กับ Hollow ยังน้อยเกินไป เรื่องราวของสิ่งมีชีวิต Ethereal ที่มีความผิดปกตินะครับผมโดยข้อมูลจากกองกำลังหนึ่งที่พยายามหนีจาก Ethereal เขาให้คำนิยามว่า Ethereal ที่เขาพบเจอมีขนาดใหญ่ยักษ์และไม่สามารถใช้อาวุธสิ่งไหนเพื่อสร้างความเสียหายกับมันได้กลุ่มทหารกลุ่มเนี่ยก็เลยเลือกที่จะถอยทัพมากกว่าจะยอมตายแบบไร้ประโยชน์นะครับผมมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดนิสอาศัยที่จะรั้งท้ายเอาไว้แต่ด้วยสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจในการหลบหนีสุดท้ายตัวของเดนิสเนี่ยก็พลัดหลงจากกลุ่มเพื่อนร่วมทีมโชคยังดีที่ยังสามารถพูดคุยติดต่อผ่านเครื่องมือสื่อสารได้นะครับเมื่อหมอกจางลงจนเริ่มมองเห็นทางเนี่ยตัวของเดนิสลุกขึ้นเตรียมตัวพร้อมที่จะไปหาเพื่อนร่วมทีมยังจุดนัดพบที่คุยกันเอาไว้แต่เขากลับตกตะลึงกับบางอย่างนะผมที่เขาพูดผ่านวิทยุสื่อสารว่าดอกไม้สีชมพูทางเพื่อนร่วมทีมตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกสนใจหรืออะไรก็ตามจนกระทั่งมันเริ่มแปลกขึ้นมันเริ่มเอะขึ้นละตัวของเดนิสเนี่ยเริ่มมีอาการเพ้อหนักเพ้อหนักขึ้นเรื่อยๆเริ่มพูดว่าพวกมันเข้าใจฉันพวกมันต้องการฉันเพื่อนร่วมทีมพยายามพูดเพื่อปลุกสติแต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมจนสายของเดนิสเนี่ยตัดไปและหาตัวของเขาไม่เจออีกเลย
That sound on your end? Hello? Hello?
I can hear it. It's comforting me. It knows everything I've been through.
The monster! That's the sound of that monster from yesterday! Dennis, it's an illusion! Dennis, where are you? Give us your location!
No! It's not an illusion. It needs me. Just a little bit. Just a little. I can feel it wanting me.
Don't go over there! Dennis! Dennis!
I know. You're a Hollow Raider.
Does that even count as a secret? Hollow Raiders are everywhere.
เรื่องราวนี้มีชื่อว่าขอแต่งงานใน Hollow นะครับผมเป็นเรื่องราวที่ดูจะหวานแหววนะครับผมในส่วนของเรื่องทั้งหมดชายคนหนึ่งเข้ามาในสถานที่ที่ผู้คนพลุกพล่านนะครับมีเครื่องดื่มมึนเมาเป็นตัวสร้างบรรยากาศโดยรอบเขาได้เดินไปพูดคุยกับชายขี้เมาคนหนึ่งที่กำลังโกงอยู่นั่นเองเขาได้รับข้อมูลจากชายขี้เมาว่าวิธีหาเงินแบบเร่งด่วนคือเข้าไปใน Hollow Zero สิแล้วหาผลึกเอเธอร์ที่มีความบริสุทธิ์สูงยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีซึ่งในตลาดมีคนต้องการไม่ใช่น้อยนะครับผมเพราะว่าเหมือนที่บอกไปมันมีความสำคัญในเชิงของงานวิจัยหรือว่าในเชิงของการสะสมด้วยเช่นกันแย่หน่อยก่อนที่เขาจะได้เข้าไปหาเงินเร่งด่วนใน Hollow Zero มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาห้ามไว้ เธอเป็นเจ้าหน้าที่นั่นเอง เธอได้มาห้ามไว้ เพราะว่าเธอก็รู้ถึงความอันตรายของ Hollow Zero นอกจากนี้เธอยังเป็นเพื่อนของเขาด้วย ความจริงตัวของผู้ชายรู้ไหมว่า Hollow Zero อันตราย เขารู้แหละ แต่สาเหตุที่เขาอยากได้เงินแบบเร่งด่วนก็มาจากผู้หญิงที่ห้ามเธอไว้เนี่ยแหละ เธอเป็นคนที่คอย backup เขาในตอนที่ทำงาน หรือว่าในตอนที่เขาทำอะไรผิดพลาด เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะครับผมจนชายคนเนี่ยได้ตกหลุมรักตัวของเธอเข้าแล้วนั่นเอง แต่ด้วยฐานะทางการเงินการจะซื้อแหวนสักวงเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก เมื่อผู้หญิงทราบอย่างนั้นแล้วก็รู้ถึงเจตนาของชายหนุ่ม เธอได้หยิบกุญแจมือคล้องตัวของชายหนุ่มกับตัวของเธอเข้าไว้ด้วยกัน เป็นการตอบรับคำขอแต่งงานนะครับผม ถ้าเรารอดเราก็จะรอดไปด้วยกัน ไม่ว่าจากนี้จะไปไหน เธอก็จะไปด้วย นั่นคือสิ่งที่เธอพูดออกมา ตอนสุดท้ายนะครับผมทั้งสองคนมีความสุขนะครับผมแต่งงานมีลูกกันและมีชีวิตรอดกันอย่าง happy นะครับ
Today's topic is changes in plant and animal symbiosis while under the influence of a hollow. The current biological theory posits that changes occur in the relationship between organisms impacted by these large-scale disasters.
บทตรงนี้จะมีความวิทยาศาสตร์แบบเบื้องต้นเล็กน้อยนะครับผมหากใครไม่ต้องการก็เชิญข้ามได้เลยนะครับ บทนี้จะพูดถึงการแทรกแซงตัวตนของ Ethereal ภายใน Hollow Zero ว่ามันทำให้สิ่งมีชีวิตข้างใน Hollow Zero เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกัน โอเคผมขอคั่นไว้ก่อน การพึ่งพาอาศัยมันคือหนึ่งในประเภทของความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งการพึ่งพาอาศัยคิดง่ายๆสุดครับมันคือการผสมเกสรจากผึ้งผึ้งก็ได้รับตัวของน้ำหวานตัวของดอกไม้ก็ได้รับการผสมเกสรแต่หากมีสิ่งมีชีวิตมันมีส่วนหนึ่งหายไป สมมุติว่าผึ้งหายไปเนี่ยวิธีผสมเกสรดอกไม้ก็ต้องเปลี่ยน อาจจะมาจากสิ่งมีชีวิตอื่น หรืออาจจะมาจากวิธีอื่น ถ้าสมมุติว่ามันไม่สามารถผสมได้ มันก็อาจจะกลายพันธุ์หรือเปล่า โอเค ผมขอจบตรงนี้แล้วกันไม่อยากขยายเพิ่มเติมละถ้าผิดอะไรขออภัยด้วยเนาะทางว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยที่ได้ฟังเลยได้สอบถามว่าแล้ว Ethereal มีโอกาสเกิดการพึ่งพาอาศัยกันหรือเปล่า ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยความอันตรายที่เพิ่มขึ้นมันระดับที่แบบทวีคูณแน่นอน แต่ยังดีที่ตอนเนี้ยมันยังอยู่ในระดับที่เป็นแค่ผู้นำกับผู้ตามเท่านั้น มันเป็นความอันตรายที่ยังคงควบคุมได้นั่นเอง ก็จบกันแล้วสำหรับเรื่องราวเหล่าตัวประกอบใน Hollow Zero นะครับผม เรื่องราวที่ประกอบไปด้วยความสุข ความทุกข์ ความเศร้า ในมุมมองที่ตัวละครหลักเราไม่ได้พบเจอ ผมต้องบอกก่อนว่าหลังจากคุณฟังเรื่องราวทุกเรื่องจบ จริงๆ แล้วมันยังมีตอนจบจริง ๆ อยู่นะ เมื่อคุณเก็บหลักฐานครบเนี่ย คุณจะได้ quest ขึ้นให้คุณไปทำนั่นแหละตอนจบที่แท้จริงของเรื่องราว ซึ่งผมไม่ได้เขียนหรือว่าพูดออกมานั่นเองคิดว่าเนื้อหาภายในคลิปไม่น่ามีอะไรจะพูดเพิ่มเติมแล้วนะครับผม นอกจากจะบอกว่าห่างหายไปนานจริงสำหรับการทำคลิปแล้วก็ตัวของผมเอง ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับผม หยิบยกเรื่องราวภายในเกมมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังนะครับผม และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ช่องนี้กดไลค์ sub กระดิ่งทิ้งไว้หรืออยากคอมเมนต์เชิญเลยใช้คำสุภาพเอาไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม